สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการจัดพิธีออกรางวัลสลากกาชาดการกุศลประจำปี สองห้าหกเจ็ด ที่ร้านเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการภายในงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาดจังหวัดสมุทรปราการนางสาวอรวรรณ ชินศรีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานกล่าวเปิดพิธีออกรางวัลสลากกาชาดการกุศลประจำปี สองห้าหกเจ็ด โดยมีนายสุพจน์พูดเกียรติขจรนายประทีปนทีทวีวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนายสมศักดิ์แก้วเสนาปลัดจังหวัดสมุทรปราการนายสมหวังเกษมโกสินทร์รองนายกอบจสมุทรปราการนายวัฒนาเจริญจิตนายอำเภอเมืองสมุทรปราการนายพนมเกตนครหัวหน้ากลุ่มงานบริการงานปกครองอำเภอบางพลีนายโชติพงษ์เปล่งวิทยานายอำเภอพระประแดงคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการและสื่อมวลชนร่วมเป็นกรรมการสักขีพยานและกรรมการผู้มีเกียรติเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการเป็นองค์กรการกุศลเป็นตัวแทนของสภากาชาดไทยในส่วนภูมิภาคดำเนินกิจการหลักการบรรเทาทุกข์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจัดหาผู้บริจาคโลหิตให้การสงเคราะห์ผู้ยากไร้ผู้พิการผู้ด้อยโอกาสส่งเสริมกิจการยุวกาชาดอาสาสมัครสภากาชาดไทยซึ่งภารกิจต่างๆสภากาชาดไทยให้เหล่ากาชาดจังหวัดจัดหางบประมาณในการดำเนินภารกิจด้วยตัวเองซึ่งรายได้ส่วนใหญ่มาจากการจำหน่ายสลากกาชาดการกุศลแต่ได้รับจากการบริจาคดังนั้นเพื่อให้การดำเนินภารกิจต่างๆที่ได้รับมอบหมายประสบผลสำเร็จเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการจึงได้จัดพิมพ์สลากกาชาดการกุศลในงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาดจังหวัดสมุทรปราการประจำปีสำหรับในปี สองห้าหกเจ็ด ได้จัดพิมพ์สลากกาชาดการกุศลจำนวน หกหมื่น ฉบับฉบับละ หนึ่งร้อย บาทเป็นเงิน หก ล้านบาทโดยคณะกรรมการได้ทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าไม่มีสลากกาชาดการกุศลประจำปี สองห้าหกเจ็ด หลงเหลือโดยการออกรางวัลสลากกาชาดการกุศลประจำปี สองห้าหกเจ็ด รางวัลที่หนึ่ง มีหนึ่งรางวัลรถยนต์ไฟฟ้า บี วาย ดี Seal Dynamic หนึ่งคันได้แก่หมายเลข สองสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด รางวัลที่สองมีสามรางวัลรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ได้แก่หมายเลข ห้าส สาม ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก ห้า สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง ศูนย์ และรางวัลที่สามมีสองรางวัลสร้อยคอทองคำหนักสองบาทได้แก่หมายเลข สาม หก ห้า ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด สาม เก้า หก ส่วนรางวัลที่สี่มีห้ารางวัลสร้อยคอทองคำหนักสองสลึงรางวัลที่ห้ามียี่สิบรางวัลสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงรางวัลเลขท้ายสามตัวหมุนหนึ่งครั้งมีหกสิบรางวัลพัดลมขนาดสิบแปดนิ้วผู้ถูกรางวัลมารับรางวัลได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการตั้งแต่วันที่สามพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดถึงวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกแปดเว้นวันหยุดราชการตรวจรางวัลสลากกาชาดการกุศลได้ที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ ดับเบิลยู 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 ดอท สมุทรปราการ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และแฟนเพจเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า
ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด รางวัลเท่านั้นนะครับกรณีที่ไม่มีสลากกาชาดฉบับจริงที่ถูกรางวัลมาแสดง ถือว่าไม่มีสิทธิ์รับของรางวัลทุกกรณี ที่ผู้โชคดีถูกรางวัลนะครับสามารถติดต่อขอรับรางวัลได้ที่ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการได้ตั้งแต่วันที่สามพฤศจิกายนสองพัน
ไดนามิกค่ะ และก็ยืนยันอีกครั้งนะคะว่ารถยนต์คันนี้มีเจ้าของแน่นอน
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย